พี่น้องช่อง Kem สกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
บ่เพิ่น จ้องเขามาวันที่สิบเก้า
<laughs>
แล้วทักเขามาถามผมวันที่ยี่สิบสี่ว่า
เออ ๆ
จะได้เสื้อวันไหนครับ รออยู่นะครับคุณนะ
เออ ๆ
ผมก็ตอบไปว่าประมาณสิบถึงสิบห้าวันครับ ผมว่า
อืม
เพราะว่าผมเกิดไว้คือประมาณเสือสิมาส่งประมาณวันที่หา
เออ
เสือเขาก็ล่างกำหนดส่งครบทุกอย่างคือวันที่หาอีหลี
เออ
เออ
อ่าก็นับไปทีละสิบถึงสิบห้ามื้อวันที่เท่าไหร่
เออ
อืม
เพิ่นก็ทักมาอีกเมื่อวานเสื้อจะได้หรือเปล่าครับ
อืม
อืม
ผมก็ว่าเสื้อมาพรุ่งนี้ครับไซส์ที่คุณจองมีมาส่งพรุ่งนี้
มันถือได้บ่ล่ะ
อืม
ผมจะไปสอนอสอนออยู่ติดบ้านผมก่อน
จัก จะปิ่นเพราะเด้อล่ะอ้วน
เออ
เดี๋ยว ๆ เอาขากล้องมาตั้งก็ได้
ตอนแรกตอนแรกเป็นเป็นเป็นที่สอนอมาผมก็บ่เข้าใจเลย
เออ
เออ
ผมจะไปสน
ผมจะไปสน
จะไปสน
ผมจะไปสนบนนะนะสอนอผมมีจุดนะผมก็อีหยังไปสนอีหยังเนาะผมก็
อืม
เขาสิไปสนอเจ้าของสิไปสวน
คิดอยู่ ผมจะไปสนติดสนสนติดบ้านผมพอดีคุณนะ
อืม
สนติดบ้านผมพอดีบ้านเพิ่นมีต้นสน
ผมก็เงียบ
เออมันเป็นโอ้โฮ
เพราะว่าผมอ่านอ่านบ่เข้าใจผมก็เงียบนะ
เซาแหน่
อืม
ตอนนี้พิมพ์มาอีก
มันบ่มีต้นสน
ผมจะไปแจ้งความมาสั่นเอ้า
เอ้าโดก็ตื่นแต่เช้าติลูก
อ๋อสิไปสอนอว่าแต่สิไปสน
จั่งใดวะ
คือบ่บอกเขาไปสน.บ้านเป็ด
เออ
สภ.บ้านเป็ด
พอละ
ผมจะไปแจ้งความมาสั่นโกงที่โกงคนใดอย่างเดียว
อืม
เออ เออ โอ๊
เอ้า
โต๊ดใส่โต๊ดใส่
ย
เที่ยที่สามเลย
รถ
ยาย
เดี๋ยวนี้แหม
เมีย
เที่ยที่สามเลยเด้อพี่น้อง
ยายเจ้าพาไปห้องน้ำแล้วเดะสามเที่ยแล้ว
เออมัน มัน กำลังไล่ลง
บ่ทันได้ครบแปดนาทีบ่ทันครบแปดนาที
อ่ะ เดี๋ยวสิไปเละไปเยี่ยมอยู่เด้ออ่ะ
ติ เออสิไปเยี่ยมอยู่ดอกเอาน้ำแดงแล้วว่าติ
อืมกำลังใจ
เอาอัน
ให้กำลังใจ
เพิ่นก็เลยว่า
เขาอันเอาผัดกะเพรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่เลี้ยว
ติบ่ทันแล้ว
เพิ่นก็เลยว่า ผมรู้จักหมดแหละ เสียนนท์บอสโจ
เออ ๆ
พ่อการชัยเอา
เออ
เออ
เอาแล้วผมจะ
เออ
เออเอาแล้ว
พ่อการชัยความบาน
พอพอการรู้จักเพิ่นบ่
เจ้า
ฮะ
พอการรู้จักเพิ่นบ่
หนาวแน่หน้าร้อนนี่ล่ะ
ก็คอยเป็นคนบอกให้เราไปแจ้งความ ว่าถ้าบ่ได้เสือไปแจ้งความเลย
เออดีตัวตั้งตัวที่
พ่อการพ่อการใส่ไอ้พ่อยงยุทธเอียงเพิ่นก็ไล่
อืม รู้จักหมด
เออ
มาฮู้จักเหมิด
อืมแต่เขารู้จักเราบ่บัดนี้
เออ
ปอมแปมปอมเปิมหมู่นั่น
เออ
ผมก็เลยว่า ครับ ผมก็ฮู้จักคือกัน
เออ เออ
แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นรู้จักผมบ่คือว่าติ
ผมก็ฮู้จักคือกันครับก็เลยว่า
สรุปแล้วเว้ากับ เอ้า
ถ้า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 เกิดว่ามีปัญหา
เอ้า บ่ใจร้าย
ค่ะ
อีหยังกะ
เว้ากับผีบ้า
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอีหยังกะ ไปบอกพอกันใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเพิ่นรับผิดชอบให้ก็เลยว่า
เดี๋ยวสิไป
ยัง
เดี๋ยวสิไปประกันเอาอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
เดี๋ยว ไปประกันให้มันดีนะ
เดี๋ยวให้พี่น้องเสือมาครบ
เดี๋ยวพอการใช้เพิ่นรับผิดชอบให้ก็เลยว่า
แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
วันนี้นะครับ
ไปทวง
ไปประ
ผมเราอาจจะค่ำๆ
เอาเลยวะ
เมื่อยเนาะ
พี่น้อง
เดี๋ยวสิไปประกันเอาอยู่ดอกหรือตนอยู่
อ่า อาจจะดึกๆพุ่นล่ะพี่น้องแพ็กได้
อืม
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคร
กับวันที่ หกั
บสวัสดี
นั่น
ที่เจ็ดนะครับผมเนาะแพ็ก
ครับผม
แต่เบิ่งเด้อเลาลงแล้วเลาสิไปเข้าห้องน้ำ
ส่งได้ อ่านี่ก็ต้องอธิบายสู่
บ่บ่ทันเข้า
แม่นบ่
ฟังพี่น้อง อาจจะเป็นวันที่หกที่เจ็ดนะครับผมเนาะแพ็กเพราะว่า
เสียกำลังมามื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะ
แม่นเสียกำลังมามื้อนี้น่าน่าจะถึงดึกๆก็ยังโอ้ย
อิหยังตดคัก
ตดอีกแล้ว
มันเป็นอะไรที่มีความสุขมาก
เดี๋ยว ผู้ที่ถือจับก็ถือจับ ผู้ตดใส่ก็ตดใส่
อันอันนี้กั้นแล้วพี่น้องทางนี้กั้นแล้วดิ
มันยังไงก็เลยสิด่าข่อยดอก
ความ ความสุขของคนเราคือปวดตดตรงนี้ตดเลย
เนาะ
แม่น
แล้วก็ตดแบบบ่บ่ต้องไปกัก
อีหลี
เหรอ
แม่น
เออถ้ากักเราบ่มีความสุขเด้
มันมีความสุขเดะ
แม่น
นี่
ลางลางเทื่อข้อยอยู่ห้องข้อยยกขาขึ้นสองสองขึ้นตด เอาอีหลี มันมันสะใจดีไหม
มันสวง มันลวง
ครับพี่น้องฝากคลิปนี้ไปด้วยตดนะครับ
อุ๊ยอิหยังก็เอาอั่นอิหยังก็นี่ว่าติ
เนี่ย
มันเป็นธรรมชาติตัวบ่าวโทน
เข้าห้องน้ำแล้วกันบ่อยู่อะนะห้องน้ำกับห้องน้ำปั๊มแหมคนเขาอยู่ข้างๆนะตดปื๊ดเนี่ยเพิ่นว่า
หรือว่าล่าสุด
บ่ประเด็นว่าสิเว้าเฮ็ดหยังซั้นเดะ
ล่าสุดเจอคดีอะไร
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
เมื่อย
เอ้ยเนาะ
อีหลี
เอามื้อนั้นดิมื้ออยู่สมหาสารคามไปกับเต้ยเต้ยปวดท้อง
อิหยัง
เต้ยก็ลีลาลีลาเลยคือว่าหัวปวดท้องครับ
ติ
คนคนคนนี้คน
ลีลา
เออๆ
นี้คนนี้นี่ทักมาหาผมรอบนั้นคือทักมาไอ้ดาบาวอีสานเลยคนนี้ล่ะ
ติ
คนนี้ล่ะ
แน่
ลีลา
ผมก็
อ้วน
ประจำ
ว่าคนนี้แปลกๆแล้วตั้งแต่ดาบาวอีสานแล้ว
เออบ่าวอีสานเป็นคนดีบัดนี้แหม
ติ
แต่ว่า แต่ว่าผมก็บ่ใส่ใจนะ เพราะว่าบางส่วนแล้วก็เว้าถูก
เอา
เอา
เอ้าอิหยังวะ
เดี๋ยวๆสรุปฝ่ายใดวะ
เออ
ก็คือสิดีแล้วเด้
เออก็คือสิดีแล้วเดะ
บางส่วนบางส่วนแล้วก็เว้าถือก็เลยปล่อยเราให้เราจมบาวอีสานไปนะ
แต่
ติ
เออ
แต่คิดแม่แก้มมันยังเกาะแต่เจอสี่กุมารไปแล้วบ่าวอีสานมีบ่าวอีสานไม่ดูแล้วก็ซั่น
เอา
บางคลิป
ติ
บัดนี้บัดนี้มามาพ้อแบบนี้ผมก็เลยว่า โอ้
เอาเว้าบ่ทันได้จบเขาปั๊มน้ำมันบัดทีนี้
เออ
ฟ้าวแล่นเข้าเลยยายนี่ก็ล้างห้องน้ำปั๊มอยู่
เออ เออ ตาบตาบแล้ว
ใจเย็นบัดทีนี้
เออ
ห่วยพอเราออกจากห้องก็พรวดเข้าไปใส่ปื๊ดเลยล่ะเนี่ยซะดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปเรื่องนี้อิหยังนี่ตดล้วนๆ
ครับพี่
นายเนาะ
สด
น้องลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับผม
สดแบบบ่มีนักแสดงแทนพร้อมได
เออ
สดแบบสดๆเลย
ขี่เลยสดๆ
เอาผู้หนึงปวดท้องล้างห้องน้ำใจเย็นอยู่ไหม
เอา
ป๊าดผู้หนึงกั้นเปิดบ่อยู่แล้วเนาะพอเราออก
เอาคือบ่บอกว่าผมอยากปวดขี้ว่าติ
พอเราสวนออกมาก็เข้าไปปั๊บเลยแหล้วใส่พรวดเลยแหล้ว
นี่
เนี่ยซะดอกว่า
เดี๋ยวเรามานั่งกินเบียร์กินเหล้าอยู่นี่โอ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเบียร์จะกระป๋องเบียร์
อืม
เอาอยู่หันก็สิของตัวเองตัว
เจ้าของตัวว่างอยู่นั่น
นอนเฝ้าอาสมซื่อๆ
อืม
อย่าไปเว้าเรื่องอื่นเว้าเรื่องคดีนี่ก่อน
เออ สิรอดบ่
สิรอดบ่
ส่งแม่แก้มก็18ตัว ไม่เห็นส่งเลย
อืม อืม
บอกเขาไปแล้ว
ทักไปหาแม่หน่อย ทัก
บอก
ถามบ่าวโทนให้หน่อย
ไปหาผู้นั้นผู้นี้แล้ว
บอกเราไปแล้วว่าแจ้งความเลยครับ เอาที่สบายใจ
เออ
ผมรู้นะ กฎหมายเนี่ยมันเป็นยังไงผมด่าเลย
เออเออ
ครับครับผมก็เรียนกฎหมายมาอยู่กันเลยว่ะ
โอ้ยคุณนักกฎหมายใหญ่
เอาเลยตามสบายเลยครับตามสบายเลยครับ ถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อผมไม่ได้ก็บอกพ่อกันชัยนะครับ
อืม
อ่า
เดี๋ยวเราสิไปตรวจให้ฟัง
คนแบบนี้นี่
เขาขาดความอบอุ่น
เขาเรียกร้องความสนใจ
บ่ไอ้รอบหน้าทักมาซื้ออีกเด้
จื่อชื่อไว้ตั่วบ่มีครับว่าจั่งซี้
ป๊าดคลิปไลฟ์สดคนเบิ่งเป็นแสนน่ะ
อืมแสนแตกแล้ว หนึ่งในมาแรงซะล่ะ
ได้เงินหลายคลิปไลฟ์สด
เป็นพันใช่ไหม มาเบิ่งนี่เบิ่งยอดวิวข้อย
แม่นแล้วยอดวิวแสนเนาะก็พันแล้วเนาะ
ไลฟ์สดได้เงินหลายนะ แต่ขึ้นแสน
เบิ่งยอดวิวของเมื่อวานนี่
เออควรนะอืมนี่ต้องไปเช็คบ้างแล้วแหละ
ไปคลิปเดียวกับซ้ำผมถ่ายเหมือนมือ
โอ้โอ้
บ่าวโทน
โอ้บ่ได้สิบเจ็ดคลิปว่ะ
จะถูก
คลิปเดียวกับซ้ำผมถ่ายเหมือนมือเลยผมถ่ายเหมือนมือยังไม่ได้
โหลดแล้วล่ะจ้า ลง
บ่าวโทนจะถูกแจ้งจับจริงเหรอ ข้าวผัดพร้อมโอเลี้ยงพร้อม
เดี๋ยวเสียวหวน มันนายแท้ค่ะพี่น้อง
อืม
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ โอ้ยบ่มีหยังมีแต่ตดล้วนๆ <laughs> อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องมื้อแลงพ้อกันอยู่บ้านก่อนะคะ พี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะมื้อแลงไปพ้อกันค่ะ
นี่เรื่องนอนใส่นอนเทิงๆบ่
สวัสดีค่ะ
แม่นครับ